แชร์เคสการเจ็บป่วยของลูกค้าท่านนี้นะคะ ก่อนเข้าโรงพยาบาลเนี่ย คุณลูกค้าโทรมาสอบถามปรึกษาอาการก่อน ว่าอาการประมาณนี้เข้าไปทำการรักษาได้ไหมทางตัวแทนก็ให้คำแนะนำในการปรึกษาเคสนี้ว่าให้เข้าพบคุณหมอนะคะ แล้วก็ให้คุณหมอลองทำ pre-claim แต่จากอาการปวดท้องของลูกค้าเนี่ยเมื่อเข้าไปพบแพทย์แล้วเนี่ยทางแพทย์ให้คำวินิจฉัยว่าเคสนี้มีความจำเป็นต้อง admit ในโรงพยาบาล มีความเสี่ยงที่จะเป็นนิ่วในไตนะคะ แต่เมื่อเข้าทำการรักษาแล้วเนี่ย เอ็กซเรย์แล้วไม่เจอนิ่วก็มาส่องกล้องนะคะ เคสนี้ก็ เบ็ดเสร็จหมดค่ารักษาไปประมาณ 40,000 กว่า ส่วนทางตัวแทนก็ทำหน้าที่ประสานงานกับทางโรงพยาบาลนะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งโทรกลับมาหาทางตัวแทนว่าเคสนี้ทำประกันนานแล้วหรือยัง ถ้ายังทำไม่นานเนี่ยทางลูกค้าจะต้องวางเงินมัดจำในการเข้ารักษาครั้งนี้ 50% ก่อน นะคะ แต่โชคดีเคสนี้ทำประกันกับเรามานาน 4 ปีแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการดิวทำงานหลังบ้านประสานกับทางโรงพยาบาลคือ ให้ข้อมูลของคุณลูกค้าแล้วก็แผนที่วงเงินที่ลูกค้ารักษา นะคะ รวมถึง ข้อดีของโรงพยาบาลนี้ก็คือว่าสิทธิส่วนต่าง เราขอส่วนลดในสิทธิส่วนต่างที่โรงพยาบาลให้ได้ก็คือว่า โชคดีของคุณลูกค้าค่ะ โรงพยาบาลนี้ค่าส่วนค่าห้องอะค่ะ ถ้ามีส่วนเกินทางโรงพยาบาลจะเวฟให้ ก็จึงเป็นเหตุที่ตอนวันที่ลูกค้าออกเคสนี้นอน 2 วันนะคะ หมดค่าใช้จ่ายไปประมาณ 48,000 แล้วก็ อนุมัติวงเงินเคลมมาประมาณ โทษทีกับวงเงินค่าชดเชย ในการนอน 2 วันในโรงพยาบาลเนี้ย จ่ายค่าชดเชยตามหลังมาให้คุณลูกค้าที่ 13,000 บาทถ้วนนะคะ ก็เป็นเคสที่แบบ ทางลูกค้า happy ทางตัวแทนก็ happy ขอบคุณ <coughs> โทษค่ะ ขอบคุณทางโรงพยาบาลมาด้วยในณที่นี้นะคะ หากท่านใดมีข้อมูลใดๆอยากที่จะให้กิ๊ปการเงินเนี่ยเข้าไปดูแลนะคะ หรือให้คำปรึกษาในเรื่องวางแผนทางการเงินหรือทางภาษีเนี่ยทักทายกันมาได้นะคะ ยินดีบริการค่ะ